ครับผมสวัสดีครับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับผมทอมมี่ที่ดินแบ่งขายไซน้อยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำที่สวยๆนะครับ ที่ วิวเขานะครับผมอยู่ตำบลหนองสาหร่าย อำเภอปากช่องจังหวัด นครราชสีมานะครับผม ที่แปลงนี้เหมาะสำหรับ เป็นบ้านพักต่างอากาศนะครับ มีเนื้อที่ทั้งหมด สี่สิบเจ็ด ไร่ สอง งาน ห้าสิบสาม ตารางวา ทางเราก็แบ่งเป็นแปลงละหนึ่งไร่นะครับผม ขายอยู่ไร่ละ สอง ล้านบาท ลูกค้าท่านใดอยากจะหาซื้อที่ ทำเป็นบ้านพักต่างอากาศครับ วิวเขาบรรยากาศดีนะครับ ก็เชิญแวะ ชมโครงการเราได้เลยนะครับผมอยู่ที่ ตำบลหนองสาหร่ายนะครับ อำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมา หรือจะโทรเข้าไปสอบถาม ก่อนก็ได้นะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า ห้า หก ศูนย์ หนึ่ง ห้า เจ็ด นะครับ ติดต่อคุณอวยชัยได้เลยนะครับผม อยู่ที่โครงการตลอดนะครับ หรือ ท่านใดอยากจะ ทราบรายละเอียดก็โทรเข้าไปสอบถามได้เลยนะครับผม หรือจะโทรเข้ามาติดต่อทางผมก็ได้นะครับ ศูนย์ แปด สี่ สี่ หนึ่ง แปด สี่ หนึ่ง สอง สอง ผมทอมมี่นะครับผม อยากจะทราบรายละเอียดต่างๆ ก็โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับผม วันนี้ผมก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมสวัสดีครับ